สวัสดีครับ ผมขอเวลาไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ไม่เกินจริงๆ ไม่เกินจริงๆ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็พิมพ์ไปในเฟซได้เลยนะครับ ว่าเจ๊น้ำการค้านะครับ ก็ที่ผมมาแนะนำนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้เติมเกมที่ราคาถูกนะครับ แถมเติมไวปลอดภัยด้วยนะครับ เขาเปิดบริษัทมามากกว่าเจ็ดปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลองไปใช้บริการก็ได้นะครับ ที่เพจเจ๊น้ำการค้านะครับ ลิงก์เพจมีอยู่ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีชาว Hayday ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาตอนสามโมงนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมคล้ายๆเหมือนที่ผ่านมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกิจกรรมให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย ก็หน้าตาของกิจกรรมนะครับ มันก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ เป็นรูปดอกไม้สีเหลืองนะ นี่ครับก็เป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับ ก็นี่ก็คือของรางวัลนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตามเลเวลนะ ก็มีบ้านแยมแล้วก็เป็นแปลงแครอทนี้น่าน่าสนใจมากเลยนะ ส่วนข้างบนก็จะเป็น quest ให้เราทำนะครับ ก็จะต่างกันออกไปนะครับ วันหนึ่งก็ทำได้สิบสี่ quest ต่อวันนะ ผมก็จะแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องทำพยายามทำให้มันครบทุกวันนะครับ ครบทุกบิลต่อวันนะ วันหนึ่งมีสิบสี่บิล พรุ่งนี้ก็สิบสี่บิลครับ แต่ถ้าเผื่อเราทำบิลเหลือ มันก็จะเอามาทบ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบสิบห้า สิบหกนะครับ ก็ ก็ยังเป็นสิบสี่บิลเท่าเดิม และเราก็ต้องเคลียร์บิลให้หมดด้วยครับ ก็พยายามทำให้หมดนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ บิลหนึ่งเป็นบิลนมง่ายๆนะ อุ้ยอะไรขึ้น <laughs> ไหนวัวอยู่ไหนนี่นะครับ ก็ถ้าเราเก็บเห็นไหมครับ quest ก็จะขึ้นเหมือนคล้ายๆรางวัลแข่งม้าเลยนะครับ เนี่ยพอเราเก็บคะแนนข้างล่างก็จะขึ้นนะ quest ใหม่ก็จะมา ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเผื่อคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับคลิปหน้าก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย